สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็จะพามารับชมคุณแม่ทำขาหมูคากิค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีผงไม้ค่ะ นี่อันนี้ก็จะมีรสดีค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสกับซอสถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะมีโค้กแล้วก็ขาหมูคากิของเราค่ะ นี่คือขาหมูนะคะ นี่ อันนี้ก็คือพระเอกของเราเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็กระเทียม นี่วัตถุดิบก็มีเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่กระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็ตำๆให้เข้ากันเลยค่ะ นี่อันนี้ก็อาจจะได้กลิ่นหน่อยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ตำจนละเอียดเลยค่ะตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาตั้งน้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปนะได้กลิ่นหอมเลย นี่ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ไม้พะโล้นะคะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงพะโล้นะคะ แล้วคุณแม่ก็มาผัดๆให้เข้ากันเลยค่ะได้กลิ่นหอมแล้ว แล้วคุณแม่ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันเลยค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายกันค่ะ อันนี้ก็จะได้กลิ่นหอมแล้วอันนี้น้ำตาลปี๊บก็เริ่มละลายเลยนะคะ คุณแม่ก็มาบี้ๆคนๆค่ะ นี่คุณแม่ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูค่ะ มันก็จะมีความเหนียวนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมด้วยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็บี้ๆไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลปี๊บละลายเลยค่ะ อันนี้ก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่ขาหมูกันค่ะ อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ พระเอกของเราก็ลงไปแล้ว แล้วก็คนๆผัดๆให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้ก็คนให้เครื่องเข้าก่อนเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โห น้องสตางค์ได้กลิ่นหอมด้วย อันนี้น้องสตางค์พากย์น้องสตางค์ก็ยังหิวเลยค่ะ อันนี้เป็นของโปรดของน้องสตางค์นะคะ อันนี้คุณแม่ก็มาใส่ซอสแม็กกี้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นของโปรดของน้องสตางค์เลยค่ะ คุณแม่ก็เลยทำให้นะคะ นี่คุณแม่ก็มาคนๆไปเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับใครอยากจะทำตามนะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ซอสซีอิ๊วดำค่ะ นี่คุณแม่ก็คนๆผัดๆให้เข้ากันเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะเอามาต้มค่ะ นี่คุณแม่ก็ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะมาต้มค่ะ นี่ อันนี้คุณแม่เห็นว่าน้ำน้อย คุณแม่ก็เลยใส่น้ำลงไปนะคะ นี่อันนี้ก็รอให้เดือดค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาคนๆอีกทีนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วคุณแม่ก็จะปิดฝานะคะ รอให้สุกค่ะ นี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หูควันขโมงเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกินกันค่ะ